สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มีพระมาแบ่งปันพี่พี่ FC นะครับเหมือนเดิม แต่วันนี้จะมีน้อยหน่อยนะครับ ซึ่ง เรายังรวบรวมได้ไม่กี่รายการนะครับ แล้วพี่พี่ FC บางคนที่รายการ EP อื่นๆนะที่ปิดไม่ทันก็เรียกร้องมาว่า ไหนได้อะไรลองเอามาแบ่งเลยสัก1 EP อ่ะเดี๋ยวผมลองแล้วกันนะครับ นะฮะได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะพี่นะอ่ะฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนละกันนะครับเบอร์ไลน์เบอร์โทรยังเหมือนเดิมนะครับ 065-865-5141 นะครับเบอร์ไลน์เบอร์โทรยังเหมือนเดิม นะฮะหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่จะรับชมรูปภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับสามารถ คลิกไปใต้คอมเมนต์ของทุกๆ EP ได้เลยนะครับคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับเรามีให้ ทุก EP นะฮะลิงก์ไลน์นะครับ เอาใจพี่ๆ FC ที่ปิดไม่ทันแล้วกันนะครับเอาใจพี่ๆ FC ที่ปิดไม่ทันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มรายการที่1ให้เลยนะครับ รายการที่1เอาเป็นพระกุแล้วกัน นะ รายการที่1จะเป็นองค์นี้จะเป็นพระแผงตัดนะครับเป็นพระแผงตัด ขออนุญาตนะครับ นี่นะฮะเป็นพระแผงตัดนะครับของน่าจะเป็นกุทางอยุธยานะฮะ รายการที่1นะครับ นี่นะฮะ เป็นพระแผงตัดนะครับรายการที่1นะฮะ เป็นพระแผงตัดอยุธยาเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับไฟแป๊บนึงนะครับ นี่นะฮะ เป็นพระแผงตัดอยุธยานะครับ นี่นะรายการที่1นะครับ มีไม่กี่รายการนะพี่นะ วันนี้นะครับองค์นี้มีลงบอลลงทองมาด้วยนะครับ เป็นพระแผงตัดอยุธยานะฮะองค์นี้ผมขอ 1,000 แล้วกันนะครับขอ 1,000 แล้วกันนะครับ รายการที่1นะฮะผมขอ 1,000 นะครับ รายการที่1เป็นพระแผงตัดอยุธยานะครับ นะฮะรายการที่1ต่อไปเป็นรายการที่2นะฮะเรามีไม่กี่รายการนะพี่นะวันนี้นะสัก10กว่ารายการนะครับ รายการที่2เอาเป็น นี่แล้วกันเป็นเหรียญหล่อแล้วกันนะพี่ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อเขาเรียกเหรียญหล่อประจำวันนะครับ เหรียญหล่อประจำวันของหลวงพ่อแพรนะฮะ2499นะฮะเหรียญหล่อประจำวันนะพิมพ์พระประจำวันนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวถ้าไม่แจ่มยังไงขออภัยพี่พี่ FC ทุกท่านด้วยนะครับ นะฮะถ้าไม่แจ่มยังไงขออภัยพี่พี่ FC ทุกท่านด้วยนะครับ นี่นะฮะเป็นเหรียญหล่อนะครับ พิมพ์พระประจำวันนะครับ องค์นี้ผมก็ตีไว้ 1,000 แล้วกันนะครับ ไปดูเนื้อนะฮะหนึบๆนะฮะยุบๆนะครับ องค์นี้ก็ตีไว้ 1,000 บาทนะครับรายการที่2นะฮะ นะครับ ไปกันต่อนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่3นะครับรายการที่3เป็นพระสมเด็จองค์นี้ผมดูเป็นพระ สมเด็จวัดเกตนอกพิมพ์นะครับ นะฮะแต่พี่ดูเนื้อนะฮะเนื้อนี่แท้เลยนะครับ เป็นรายการที่3นะครับ นี่นะครับพี่ นี่นะครับ รายการที่3นะฮะเป็นผมดูเป็นนอกพิมพ์นะพี่นะ ครับใครดูชอบดูไงก็ ลองจัดไปได้เลยนะครับ นะฮะลองดูนะครับพี่ รายการที่3องค์นี้ผมขอตีไว้ 1,000 แล้วกันตีไว้ 1,000 แล้วกันนะครับรายการที่3นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญนะฮะรายการที่4นะครับ เหรียญเนี่ยเขาเก็บไว้นานแล้วนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อลีนะครับ เหรียญพ่อลีเนี่ยทองแดง นะครับ นะฮะ วัดอโศกการามนะฮะ นี่นะฮะ องค์นี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะฮะเหรียญหลวงพ่อลีองค์นี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดง นะครับ นะพี่ดูตัวตัดนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้เอา 1,000 นะครับเหรียญนี้เอา 1,000 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อลีนะฮะ วัดอโศกการามนะครับรายการที่4นะฮะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะครับรายการที่5รายการที่5องค์นี้จะเป็น เป็นเขาเรียก พระกิ่งจังหวัดอุทัยนะพี่เป็นพระกิ่งวัดเขาปัทวีนะฮะ เป็นพระกิ่งวัดเขาปัทวี พระคันธราชนะฮะนี่เป็นพระคันธราชจังหวัดอุทัยนะครับ องค์ต้องบอกว่าองค์นี้สวยเลยนะครับนี่ หล่อแบบหน้าตาติดชัดนะครับ นะฮะ หล่อแบบหน้าตาติดชัดนะครับองค์นี้นะพี่แล้วพี่ดูน้ำทองนะครับ นะฮะ เป็นพระดังเมืองอุทัยเลยนะครับนี่ เขาปัทวีนะฮะ นะฮะองค์นี้จะเป็นรายการที่5นะครับ องค์นี้จะเป็นรายการที่5นะอ่านแต่ส่องช้าๆเลยวันนี้มีไม่กี่รายการนะครับ10กว่ารายการเองนะฮะ ผมจะรวมไว้ก็ พี่ FC คนที่ปิดไม่ทันใน EP ก่อนๆนะเรียกร้องมานะฮะเผื่อจะปิดทันนะลองดูนะครับ นี่นะฮะ เอา 1,300 ตรงนี้นะฮะเอา 1,300 บาทนะครับรายการที่5นะครับ 1,300 บาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่6นะฮะรายการที่6เป็นอะไรดี เป็นอุปคุตแล้วกันนะพี่นี่องค์นี้เก่าเนี่ยอุปคุตองค์นี้เก่ามาก จะเป็นพวกพ่ออิ่ม หรือเปล่านะฮะลองดูกันเอานะฮะ แต่พี่ดูทองเหลืองดูความเก่า แล้วถ้าหลวงพ่อเงินเนื้อแบบนี้นะพี่นะ แล้วนี่พี่ดูความเก่านะฮะ ความหิ้งความเดิมนะครับนี่ เก่ามากนะพี่ นี่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ มีรอยแตก ตัดแต่งด้วยนะฮะองค์นี้เป็นรายการที่6เอา 1,000 แล้วกันพี่แบ่งไปนะครับเอา 1,000 บาทนะครับเอา 1,000 บาทนะครับ นะฮะ EP นี้ต้องบอกว่าใครไวใครได้แล้วกันนะฮะเพราะว่าเป็น EP ที่พระน้อยที่สุดนะครับ ไปกันต่อนะครับต่อไปเป็นรายการที่7นะครับ รายการที่7เป็นพระปิดตาแล้วกัน นะฮะ น่าจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่จีนนะฮะวัดท่าลาดหรือเปล่านะฮะลองดูกันเอานะฮะมีเป็นเนื้อ มีทองปิดด้วยนะครับ นะฮะดูกันเอานะพี่นะ มีทองปิดด้วยนะครับ นี่นะฮะ มีทองปิดด้วยนะครับ องค์นี้เป็นรายการที่7นะครับ นี่นะฮะรายการที่7องค์นี้เอา 1,000 นะครับเอา 1,000 บาทนะครับพี่รายการที่7นะครับ ไปกันต่อนะฮะต่อไปเป็นรายการที่8นะครับรายการที่8เอาเป็น นี่รายการกุสามปื้มนะครับนี่องค์นี้มีลง เขาเรียกลงชาติลงทองไว้ด้วยนะครับนี่ พี่ดูเนื้อนะฮะ สามปื้มนะครับ นี่นะฮะ เป็นรายการที่เท่าไหร่รายการที่8นะครับ นี่นะฮะเป็นรายการที่8นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ ไวที่สุดนะครับเป็น EP ที่ไวที่สุดสำหรับ เรานะฮะ เพื่อ FC นะฮะทำให้ทุกอย่างนะครับลองดูนะพี่นะ ครับองค์นี้เป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8เนี่ยผมเอาสัก900แล้วกันนะพี่นะ นี่ ดูชาติดูทองนะฮะเก่าๆเลยอ่ะ นะครับอ่ะไปกันต่อนะครับต่อไปเป็นรายการที่9นะครับรายการที่9นี่จะต้องเป็น นี่แล้วกัน ได้มาบ้านเดียวกันนะได้มา2ชิ้นนะแต่องค์นี้เขาล้างนะอีกองค์หนึ่งไม่ได้ล้างนะ องค์นี้เขาล้างนะเป็นงอนะเป็น งองูนะฮะ นี่ หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะฮะ ฉ่ำๆเลยนะพี่นะ นะครับนี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่นะฮะ แกะเป็นนางกวักนะฮะหลวงพ่อเดิมนะครับ เผื่อมีพี่ๆท่านใดชอบนะครับไปดูตรงนี้นี่ นี่นะฮะ นะครับ องค์นี้เอา 1,700 นะครับเอา 1,700 บาทนะครับลองดูนะฮะ ศิลปะ นะครับ ลองดูนะพี่นะ 1,700 บาทนะครับ ไปกันต่อนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่10นะครับ รายการที่10เป็นพระสมเด็จวัดเกตอีกหนึ่งองค์ นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตอีกหนึ่งองค์ นะครับ พี่ดูองค์นี้มีทองปิดด้วยนะครับ พี่ดูข้างนะฮะ องค์นี้มีท้องปิดด้วยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้มีทองปิดด้วยนะครับ รายการที่10นะฮะองค์นี้เป็นรายการที่10เอา 1,200 แล้วกันนะครับ เอา 1,200 นะครับรายการที่10 1,200 บาทนะครับ ไปกันต่อนะฮะต่อไปเป็นรายการที่11รายการที่11เป็นรูปถ่ายนะฮะรูปถ่ายเก่าเลย เจ้าของห่วงมากนะฮะ รูปถ่ายหลวงพ่อทบนะฮะสายเหนียวนะฮะจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ รูปถ่ายเก่าหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับนี่ นะฮะ รูปถ่ายเก่าเลยนะครับ รายการที่11นะครับรายการที่11องค์นี้เอา 1,200 แล้วกันนะพี่นะ เอา 1,200 นะฮะรูปถ่ายเก่าหลวงพ่อทบ นะฮะรูปถ่ายเก่าหลวงพ่อทบนะวัดชนแดนนะครับนี่ องค์นี้เป็นรูปถ่ายเก่าเลยนะครับบ้านๆหิ่งๆมีขี้ยุงติดเต็มเลยนะครับ ไปกันต่อนะฮะต่อไปเป็นรายการที่12รายการที่12เป็นตะกรุดหนังเสือนะครับเป็นตะกรุดหนังเสือ นะครับ เป็นตะกรุดหนังเสือนะฮะเจ้าของเขาว่าอย่างนั้นนะพี่นะ แต่ผมก็ไม่รู้เป็นหลวงพ่ออะไรนะพี่นะ เป็นได้หลายหลวงพ่อมากนะครับ หลวงพ่อจงหลวงพ่อเต๋เป็นได้หมดเลยนะพี่นะ ลองดูนะครับ เอา900นะกันนะพี่นะรายการที่12นะฮะเอา900 บาทนะครับ เป็นตะกรุดหนังเสือแล้วกัน เผื่อพี่ท่านใดชอบนะฮะตีไว้900นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่13รายการที่13เนี่ยจะมีเหลืออีกแค่4รายการ รายการที่13เป็นเนื้อดินหลวงปู่บุญ นะครับ รายการที่13เนี่ยจะเป็นเนื้อดินหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นพิมพ์หน้าปกนะฮะหลวงปู่บุญนะครับ นี่นะฮะ หลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่นะฮะ ถ้าไม่แจ่มไงต้องขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับ นะฮะ องค์นี้เอา 1,500 นะครับตีไว้ 1,500 บาทนะครับเนื้อดิน นะฮะตีไว้ 1,500 นะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับรายการที่13ต่อไปเป็นรายการที่14รายการที่14จะเป็นองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จ มีหักนะฮะไม่รู้เป็นสร้างเขื่อนหรือจะเป็น ถึงยุคเลยนะครับ พี่ดูเอานะมีหักนะครับ มีหักนะ นะครับ แต่พี่ดูเนื้อนะ ดูความเก่าเอา นะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็มีกระเทาะนิดนึงนะครับ นะฮะมีกระเทาะนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้เก่ามากนะพี่นะ วัดเกตนะครับ เอา 1,200 นะครับเอา 1,200 นะครับ ชอบจัดไปได้เลยนะความเก่านี้ คาหิ้งโคตรนานนะครับรายการที่14นะองค์นี้คาหิ้งโคตรนานนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่15รายการที่15องค์นี้จะเป็นพิมพ์8ชั้นแขนหักศอกนะฮะหลวงปู่ภูนะครับ นะฮะเป็นพิมพ์8ชั้นแขนหักศอกนะฮะนี่นะฮะ หลวงปู่ภูวัดอิน นะครับ นะฮะนี่นะครับ รายการที่15นะครับ นี่นะฮะ8ชั้นแขนหักศอกนะครับ ก็จะมีรอยกระเทาะไปนิดนึงนะครับ พิมพ์8ชั้นแขนหักศอกนะฮะ หลวงปู่ภูวัดอินนะครับ นี่นะฮะ พระสมเด็จนะครับ เอา 1,200 นะครับตรงนี้ได้สวยนะพี่นะเอา 1,200 บาทนะครับพระได้สวยหูติด2ข้างเลยนะ ครับรายการที่15นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่16เป็นรายการสุดท้ายแล้วกัน นะฮะ เป็นสินชาวบ้านนะครับ เป็นงอนะ หลวงพ่อเดิมนะครับ ฉ่ำๆเลยนะพี่นะ นะครับ พ่อเดิมวัดหนองโพนะเป็นสินชาวบ้านนะครับ องค์นี้ได้มาบ้านเดียวกับนางกวักเลยนะฮะแต่อันนี้อยู่ในตลับยาหม่องนางกวักน่าจะล้างนะฮะล้างออกนะครับ เพราะว่าอยู่ในตลับยาหม่องเหมือนกันเจ้าของบอกล้างนะฮะนางกวักองค์นี้มีจานด้วยนะฮะ มีจานด้วยนะครับ เก่ามากๆนะฮะตามสภาพเลยนะพี่ ขาหายไปข้างนึงนะพี่ ตามสภาพเลยนะครับ มีจานมีอะไรด้วยนะพี่นะอ่ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจเอา 2,200 บาทนะครับเอา 2,200 บาทนะครับ ถ้าเป็นพวกสิ่งพวกนี้จริงๆนะพวกถ้าผมขายจริงๆนะผมขายแพงเลยนะพี่นะเพราะผมก็ชอบนะฮะอ่ะแบ่งปันพี่ๆ FC 2,200 บาทนะครับเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะฮะก็ติดต่อมันเข้ามาได้เลยนะฮะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เหมือนเดิมนะฮะ 065-8655141 นะครับนะฮะมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับนะฮะอย่าลืมนะครับฝากช่องเล็กๆไว้เป็นดวงใจนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆ FC ที่ปิดไม่ทันของ EP ก่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะถ้า EP นี้ไหลลื่นนะผมก็จะทำคลิปสั้นๆแบบนี้บ้างนะครับเป็นบางวันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาพี่ๆ FC ทุกท่านไว้ก่อนนะครับพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะฮะสวัสดีครับ